สำหรับวันนี้ก็มาไลฟ์เรื่องของอุปกรณ์สักนิดหนึ่งนะครับผมอย่าหาว่าป้ายยานะคนชอบมาบ่นว่าผมชอบป้ายยามันไม่ใช่นะผมแค่เอาเรื่องที่น่าสนใจมาแชร์นะครับผมแต่คุณจะโดนป้ายยาคุณจะไปซื้ออันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าวันนี้สิ่งที่ผมจะมาป้ายยาหรือมาเล่าให้ฟังนะครับผมก็คือมีอุปกรณ์2ชิ้นนะครับผมซึ่งเพิ่งได้รับจากบริษัท B Twins Engineering สดๆร้อนๆจริงๆจะเรียกว่า Vintage Studio เดี๋ยวก็เจ้าเดียวกันนะฮะโอเคก็ต้องขอบคุณคุณเบลแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับผมก็2ตัวนี้เป็น2ตัวที่ผม request ไปว่าอยากจะขอมาลองหน่อยเพื่อแบบให้หายคาใจอะไรบางอย่างตัวอะไรบ้างดูนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมอธิบายแล้วกันว่าผมเอามาทำอะไรนะครับผมโอเคตัวนี้นะครับผมก็มาจาก PrismSound นะครับผม PrismSound เนี่ยก็คือนะผมจริงๆเขามีอุปกรณ์แบบเป็น converter และ interface ก็โอ้โหตัวแพงๆนั่นนะล่าสุดก็เริ่มมีห้องอัดหลายๆที่ที่ถอยยี่ห้อนี้ไปใช้นะครับผมแหมเอ่ยชื่อได้ไหมโอเคล่าสุดรู้สึกว่าผมได้ยินว่า Solution One นะครับผมเป็นบริษัทที่ดูแลเรื่อง Digital Distribution แล้วก็อะไรอีกหลายอย่างนะครับผมก็เพิ่งถอยไปครับผมทีนี้โอเค PrismSound ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวที่จะเรียกว่า Audio Interface ก็ไม่เชิงเพราะว่าคือตัวนี้เข้ามาเป็นตัว DAC นะครับผม DAC ก็คือว่าตัวนี้มันไม่มีขาเข้าพูดง่ายๆนะครับมีแต่ขาออกอย่างเดียวเลยขาออกก็คือเป็น Digital to Analog ก็คือพูดง่ายๆคืออันนี้เอาไว้ playback อย่างเดียวก็ตอนนี้เป็นรุ่นที่ชื่อว่า Callia หลักๆเห็นว่ามันจะมีแบบ playback 24 บิตอะไร 4 8K 4 4.1 นะครับผมคูณ2คูณ4ก็คือคูณเขาเรียกความถี่ขึ้นไปก็จะเป็นอารมณ์แบบ 8.296 แล้วก็ไปเป็น192นะครับผมแล้วก็ DSD แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ playback อย่างเดียวเพราะนั่นคือมันอัดไม่ได้เดี๋ยวว่ากันว่ามันจะเอาไว้ทำอะไรโอเคผมขออนุญาตเดินทางมาดูด้านหลังนิดนึงนะครับอุปกรณ์ก็จัดเต็มตรงนี้ไปมีทั้ง Line Output เป็น XLR เป็น RCA ก็มีนะครับผม Digital Input แล้วก็มี USB ตรงนี้ก็เสียบไฟไปแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะที่คนละบริษัทแต่ว่าเผอิญ B-Twin เขาดูแลทั้งคู่ก็คือตัว SSL Six นะครับผม จริงๆแล้วผมเคยเอา Big Six มาลองแล้วตอนนี้หลายๆที่ก็เห็นเอาไปใช้กันนะผมก็ Big Six เนี่ยจะเป็นตัวนี้ซึ่งขยายไปอีกคือตัวนี้น่าจะออกมาก่อน ประมาณปีนึงมั้งราคาสนนราคาตอนนี้ก็ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับหรือประมาณ 60,000 จริงๆว่า 60,000 แต่ไม่รู้ว่าลดหรืออะไรนะ แล้วก็มันจะมีตัว Big Six ซึ่ง Channel จะเยอะกว่านี้แล้วก็มี Converter ในตัวคือ interface แหละเพราะนั้นคือเวลาที่คุณใช้ Big Six เนี่ยมันก็เหมือนแบบเป็น Audio Interface ในตัวนั่นคือมันจะมีการเอาเสียงออกจากโปรแกรมออกมา print track มี EQ นู่นนี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งอันนั้นผมได้ทดลองใช้เรียบร้อยแล้วยังไม่ทำคลิปมาสักที <laughs> นะครับเพราะคลิปมันต้องซับซ้อนของคุณทีนี้ตัว Six เนี่ยมันก็มีจำนวน Channel น้อยกว่านี่ว่าซึ่งจริงๆบางคนอาจจะมองว่าโอเคเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ทำเพลงละการอยู่ที่บ้านเสียบนู่นเสียบนี่นะฮะอุปกรณ์ไม่เยอะนะครับผมแล้วผมจะเอามาทำอะไรเอาเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ฟังแล้วกันนะครับผมแต่ว่าโอเคหลักๆก็คือมันมีเจ้า 2 Channel นี้นะครับผมซึ่งมีคอมในตัวแล้วก็มี EQ ด้วยนะครับผม ก็คือ Big Six เนี่ย Channel มันจะเยอะขึ้นไอ้ตรงนี้นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็โอเคแน่นอนแล้วมันก็จะมีตัวสำคัญก็คือตัวนี้ นะครับผม bus com นะครับผมโอเคนะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่าสักนิดหนึ่งว่าจะทำอะไรนะครับผมโอเคนะครับผมก็ 2 ตัวนี้ยืมมาทีไอตัว Big Six สารยืมมาครั้งแรก ส่วน Big Six เนี่ยเคยยืมมาแต่ Big Six เนี่ยนะครับผมอ่ะโอเคเจ้าตัวนี้ผมจะทำอะไรในฐานะที่มันทำหน้าที่เป็นแค่ขาออก คือไม่ใช่ขาเข้า คืออย่างนี้ในชีวิตการ mix ของผมเนี่ยอย่างผมเล่าเสมอทุกครั้งที่จะพูดถึงเรื่องนี้นะต้องขอบอกนะว่าต้องเป็นความเชื่อส่วนตัวด้วยที่มาแชร์ คุณไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับผม interface ทุกยี่ห้อมี color ของมันเองทั้งขาเข้าขาออกรวมทั้งอยู่ใน driver ของมันเองนะครับผมตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะ จะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนตัวนะฮะผมรู้สึกเองแล้วกันเอาเป็นว่าคุณจะรู้สึกไม่รู้ เวลาผมใช้ interface หนึ่งตัว แล้วผม mix งานเสร็จแล้วนะต่อให้ผมเอาไฟล์เดียวกันเนี่ยมา browse โดยที่มี interface คนละยี่ห้อเสียบอยู่ ต่อให้คุณ browse แบบออฟไลน์คือไม่ได้ playback ผ่านมันเลยนะ กดปื๊ดปุ๊บให้มัน process เลยเนี่ย driver ของมันทำให้ mix ของผมเสียงไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมให้ความสำคัญกับ interface ในมุมที่ว่าเวลาที่ผม mix เสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกัน คือบางคนอาจจะเชื่อว่ามันให้ผลลัพธ์เหมือนกันแหละเพียงแต่ว่าสมมติตัว output หูฟังหรือ output ลำโพงเนี่ย ตัวนั้นเบสเยอะกว่าตัวนั้นเบสน้อยกว่ามันทำให้ EQ คนแบบ อันนั้นก็บางคนก็เชื่อนะแต่สำหรับผมคือต่อให้ผมคิดว่าผม mix ให้ดีที่สุดแล้วนะครับผมแล้ว browse ผ่านคนละ interface ก็เสียงไม่เหมือนกัน ตัวนี้มีแต่ขาออกอย่างเดียวนะครับผมจริงๆถ้าเกิดมีขาเข้าด้วยก็เดาว่ามันจะต้องแพงกว่านี้เพราะตอนนี้ตัวนี้ขาออกอย่างเดียวก็ตกประมาณ50,000กว่าแล้ว ผมยังมีความคาใจครับ คาใจว่ามันจะดีนะครับเพราะยี่ห้อ PrismSound เป็นของดีอยู่แล้ว เพราะนั่นคือขาออกอย่างเดียว แต่ดันราคาเท่านี้เป็นไปได้ว่าตัวนี้อาจจะเสียงดีเว้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอามาทั้งเสียบ mix นะผมแล้วก็ browse ออกมาดูว่าจะเป็นยังไง ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ทดลองกันตรงนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้หลักๆแล้วคือเขาเป็นตัว สำหรับนักฟังเพลงเอาไว้ฟังเพลงนะผมเพราะมันจะมี format ตรงนี้ DSD เนี่ยซึ่งเป็น format การฟังเพลงไฟล์ที่แบบมโหฬารมาขึ้นมานะครับผมแต่เราจะเอามาใช้ในฟังก์ชันนั้น ดูมันจะ work ไม่ work ส่วน Big Six นะครับผมตัวนี้ไอ้โทษ Six ตัวนี้สิ่งที่ผมจะทำมาทำคืออะไรฮะ คือเนื่องจากผมเนี่ยยังอยากจะเอา mix ของผมเนี่ยมาทำงาน 2 อย่างเพื่อจะผ่านไอ้ channel เนี้ย super analog ที่เขาบอกว่ามันก็เป็นตัวแบบจี๊ดอะก็คือเขาว่ากันว่ามันไอ้ความ super analog เนี่ยมันก็คือไอ้ที่มันอยู่ใน SSL 9000 ใช่ไหม mixer preamp หรือ sound ของคู่นี้มันต้องมีความเป็น SSL 9000 ไม่มากก็น้อยทีนี้อันดับที่หนึ่งคือ tracking ที่คุณ track เสร็จปุ๊บ ส่งมาให้ผม mix ผมก็จะได้เอาไอ้เจ้านั้นมาผ่านตัวนี้นะครับผมเพียงแต่ว่าหลายๆคนจะถามว่า อ้าวทำไมผมไม่ใช้ Big Six ไปเลย คือถ้าเกิดเราเอาไอ้ interface ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมาทำการผ่านอนาล็อกตรงนี้ แล้ววิ่งกลับเข้าไปใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อไม่ได้มีงบถึงขนาดซื้อ Big Six ซึ่งมันราคาประมาณ 100,000 แต่ตัวนี้มันเป็นราคาประมาณ5กลางๆ ก็น่าสนใจที่เอาพูดออกมาแล้วมาผ่านเจ้าเตียนตัวนี้นะผมหรือแม้กระทั่งคุณอัดเข้าไปก็แล้วแต่นะเอาแต่ละ channel เข้ามาปริ้นไปก่อนสมมติเสียงร้องมาผ่านปื๊ดเข้าไปเลย แล้วก็กลับไปที่ interface ของคุณ หรือคุณจะเอาทั้ง mix มาผ่านเนี่ยปื๊ดปุ๊บนะฮะผม EQ ให้เรียบร้อย แล้วจะผ่านไอ้เจ้าคอมเพรสเซอร์อันโด่งดัง SSL เนี่ยแล้วให้วนกลับเข้าไปก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือที่มาของผมว่าทำไมผมยังอยากลองตัวนี้ เพราะในมุมของคนที่อาจจะไม่ได้ต้องการ full scale หรือมีตังค์ขนาด100,000แล้วมี converter ในตัวของมันอย่างนั้นคุณอาจจะต้องการใช้อันนี้ก็ได้ เอ้ยมันก็สะดวกคนแบบคือตัว Big Six ถ้าเกิดคุณมีงบพอแล้วคุณไม่มี interface เลย คุณซื้อตัวนั้นปุ๊บมันก็คือจบเลย คือการที่วิ่งออกมาเนี่ยไม่ต้องใช้สายนะ วิ่งบนนี้เลย แล้วก็เสร็จปุ๊บคุณก็สามารถจะวิ่งกลับเข้าไปได้เลย คือมันมี converter ในตัว โอเคนั่นก็คือเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าวันนี้ที่มี 2 ตัวเนี้ยมา landing ที่ออฟฟิศผมเนี่ยเราเอามาทำไม โอเคครับผมโปรดติดตามกันต่อไปแล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกัน